มื้อนี้เพิ่นสิทอดปลาค่ะ นาตาลีสิทอดปลาค่ะ เอากันเลย สิทอดใส่หม้อแกงค่ะ มันจั่งแซ่บ ทอดปลาข่อน้อย ถืกต้อนถืกลี่ถืกไชฝนตกรินค่ะ ทอดปลาข่อน้อยค่ะ ทอดใส่หม้อแกงมันจั่งแซ่บจ้า มันจั่งนิ่ม หม้อกะเลิกโพดโพ แนมบ่เห็นเฮ้ยเลย ทอดปลาข่อน้อย ถืกต้อนถืกลี่ถืกไชฝนตกรินเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องตกโพกตกโพดตกโพตกคักตกแหน่ ตกอหลีอหลอฝนก็ได้ ถ้ากินเนาะค่ะเนาะ ถ้ากินบ่กันพี่น้อง สุกเรียบร้อยค่ะ ทอดปลาทู ไม่ทอดปลาทู ทอดปลาข่อน้อย น้อยโพดน้อยโพค่ะ กินกันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทอดปลาข่อ โอ้ย มานั่งนี่คือว่า มานั่งนี่บ่คักค่ะ บ่คักพี่น้อง แต่ว่าอดเอามันค่ำแล้ว บ่คักปานใดก็นั่ง มานั่งนี่คือว่าตาโกนกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีทุกผู้ทุกคน ทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศค่ะ มาเด้อมากินทอดปลาทูนำกันค่ะ กับข้าวเหนียวเย็นๆค่ะ ข้าวเหนียวเย็นแม่นข้าวเหนียวร้อนได้ ก็ก็แซ่บอยู่พี่น้อง อืม ทอดปลา ทอดปลาข่อน้อย มานั่งอยู่นี่บ่คักพี่น้องดอกไผ่มันใหญ่โพด มันเฮ็ดให้นาตาลีตาโกน ยอมที่จะมันเบิด อืม ไม่ใช่ขี้ ขี้มันกินตัวทีบตัวแดง ทอดเลยเขาไม่ได้ใช้แค่ไปนี่แหละ กินหัวมันก่อนพี่น้อง มัน แซ่บอะดี กับข้าวร้อนๆค่ะ จอมกินบ่ต้องกินหลายอย่ามันเบิด เพราะว่ามีบ่มีผู้หาค่ะ ข้าวเหนียวก็จั่งซี้แหละปั้นยาก เพราะว่ามีข้าวเจ้าปนนำค่ะ <laughs> ดอกไผ่กับนานาตาลีน่ะเข้ากันเลยพี่น้อง กระช่าง คือจะว่าตาโกนโกน แค้นบ่มีแนวคุย ต้องมีส้มตำนะพี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง ฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดเว็นเบิดคักเบิดแน่พี่น้อง แค้น จนว่าบ่ได้ไปทางใด ขายเครื่องขายของกันคือ นางผัดขายน้ำนะพี่น้องขายกาแฟ มันก็บ่ได้ขายแล้วขายกาแฟ ติบข้าวก็เป็นหยัง เอาตัวกรอบๆมันจั่งแซ่บ แต่ระวังขี้เป็นขี้โผเลยพี่น้อง เพราะว่าฝนตกรินน้ำแตกเก่งเพิ่นกินทั่วทีปทั่วแดน นางก็บ่ได้ใส่นางหมกซอยทอดเลย ว่าสิบ่กินข้าวแลงค่ะ ถ้าว่าอยากได้คลิป คันบ่กินก็บ่เป็นคลิป ก็เลยกิน บัดนี้นาตาลีได้ไมค์นะคะ จักดังบ่ดัง ก็รู้สึกว่าดังจักหน่อยอยู่ แต่ว่าบ่มีคนคอมเมนต์บอกนางเลยค่ะ หรือว่ายังส่ำเก่าบ่น้อจ้า แต่ก่อนน่ะที่มีคนเว้าดีดีนะ ไปหม้องนี้ก็ว่าเราเว้าค่อย ไปหม้องนั้นก็ว่าเราเว้าค่อย ไปทางนั้นก็ว่าเราเว้าค่อย ไปทางนั้นก็ว่าเราเว้าค่อย นาตาลีก็เร่งสุดฤทธิ์สุดเดชเร่ง เร่งเสียงขึ้นจั่งมาเปิดคลิปจั่งมาถ่ายคลิปพี่น้อง เร่งขึ้นจนจะเต็งเลยค่ะ เว้าก็จนเจ็บคอ ก็เลยซื้อไมค์มาซะ ขออนุญาตเด้อ อ้า จักนาทีเลย พี่น้องเอ้ยทุกผู้ทุกคน คันว่าเสียงนางชัดเจนแล้ว ชัดเจนแล้วก็บอกนางแหน่เด้อค่ะ นางอยากรู้นางก็พอ พอสิดีใจ ยอมกินไว้กินมื้ออื่น เพราะว่าบ่มีลูกบ่มีผัวหาค่ะ ตื่นมากลับมาก็หมกมุ่นอยู่ในร้านกาแฟอย่างเดียวบ่ไปทางใด คันบ่ขายก็คือว่าสิได้ คัน คันบ่ขายคือว่าสิได้ คือคนยาก อื้อ คันปิด ก็ย้านบ่ได้เงิน คันขาย เว้าได้เว้าบ่เป็น คันปิดก็ย้านบ่ได้เงินพี่น้องก็ขายไปนั่นแหละ ได้มื้อละอัน ได้มื้อละน้อยโฮมเอา เพราะว่าเราบ่มีไอ้ บ่มีผู้ส่งผู้ยื่นเนาะค่ะเนาะ มื้อได้มื้อนี้ได้ ถ้าว่าเป็น ถ้าว่าได้เป็นเงินบาทก็ได้สี่สิบบาทค่ะ ก็ดีใจแล้วค่ะ แซ่บแท้ ข้าวเจ้าปนข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปนข้าวเจ้า ผู้บ่าวลาวผู้บ่าวไทยปน ขออนุญาตบอกคำ ขออนุญาตได้เว้าบ่ถือว่าสิว่าสิเว้าเป็นกาบเป็นกอนนะเว้าบ่ถือ เว้าบ่เป็น แซ่บแซ่บ เออ ตะกี้แต่ก่อนบ่ได้อ้วนจังซี่พี่น้อง รวยที่รวมรวย บ่อ้วนก็ได้มีแต่กินมีแต่กินกินถ่ายคลิปกินถ่ายคลิปค่ะ กินแล้วก็นอนค่ะ บางคนว่าคือบ่เว้าลาวเด้เป็นคนลาวคือเว้าไทย จักหมู่เพิ่นพาเว้านะคะ นาตาลีก็เว้าตลกปกป้องไปนี่แหละเว้า ตลกไปนำเว้ายุบๆยิบๆไปนำเว้าให้เพิ่นหัวไปนำเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเว้า ภาษาไทยก็บ่ถูกดอกเว้าตลกไปนำ
แล้วกินไข่คุกนี่เลยเหรอ
คันว่านะคะนะก็นะก็เว้าแบบตลกๆไปนั่นแหละ
เขาจะก็อย่างนั้นเนาะ
นาตาลีเป็นคนมักตลกพี่น้อง อันดับหนึ่งถ้าว่ามีหมู่มาแหย่มีหมู่มา มาแหย่มาเว้าแบบตลกตลกอะ ไปกันใหญ่เลย ตลกขึ้นเลย ยอมกินค่ะ เพื่อวันข้างหน้า
มันเริ่มจะหยอกคนหิ
คลิปนาตาลีเนี่ยกินจงกินยอมนะคะ คลิปคนอื่นนะเล่าใส่เล่าใส่นะคะ
เออสีเขียวมัน จะแบบเป็นจิ๊บ
ฮ้อนเด้ ข้อยย้านได้เว้าแล้วก็ข้อยลืม ลืมเนื้อลืมตัวนี่แหละ เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ โอกาสใดโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นางด้วยค่ะกด กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ต่อไปได้ด้วยค่ะ สบายดี มือนางคือเปื้อนแท้ หมู่เคยบอกอยู่ว่าเวลาปิดคลิปเอาเข้าใกล้ๆ คันเข้าใกล้ก็บ่เห็นพาเข้า